คันไหนดีที่สุดในรุ่นนี้รถไถร้อยห้าแรงตู้แอร์คันไหนดีที่สุดคันไหนเยี่ยมที่สุดวันนี้ เจ พี ที จะเล่าให้ฟังสวัสดีครับผมบองนะครับจากช่อง เจ พี ที Tractor นะครับวันนี้นะเราจะมาเอาใจนะครับผู้ชมหรือลูกค้าคนไหนนะครับที่ชอบรักในความเย็นนะครับไม่ชอบร้อนๆนะสำหรับคอนเทนต์รถไถตู้แอร์ที่ติดมาจากศูนย์นะครับไม่เกินร้อยห้าแรงม้าเนี่ยคันไหนเด่นที่สุดคันไหนดีที่สุดนะวันนี้เรารวบรวมข้อมูลมาให้ทุกคนดูนะครับว่าคันไหนเด่นนะถ้าพร้อมไปรับชมกันแล้วก็ไปชมกันเลยไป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 มากันเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับคันแรกนั่นก็คือรถไถจากประเทศญี่ปุ่นนะครับยักษ์ใหญ่สีน้ำเงินนะเก่าแก่มามากกว่าร้อยปีแล้วนะครับในปัจจุบันก็คืออิเซกิเก้าสิบเจ็ดแรงม้าตู้แอร์นะครับเป็นรถแทรกเตอร์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์เป็นรุ่น Perkins หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี ซี ซี ที นะครับแบบเครื่องยนต์เนี่ยเป็นสี่สูบ Direct Injection Turbo นะครับปริมาตรกระบอกลูกสูบอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ซีซี นะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง แรงม้าที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับระบบขับเคลื่อนนะครับเป็นแบบ Synchromesh Power Shuttle นะครับ สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลังนะน้ำหนักตัวรถนะครับอยู่ที่ สามพันแปดร้อย กิโลกรัมรวมเวทนะครับรับประกัน สิบห้า เดือนหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงแล้วก็จัดจำหน่ายโดยบริษัท ไอ เอส ที Farm Machinery นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเรามาว่ากันต่อเลยนะครับสำหรับรถรุ่นต่อไปนั่นก็คือรถรุ่นรถสีเขียวแต่เป็นเขียวอ่อนนะมาจากเยอรมนีนะครับก็คือ Claas Talos สองสี่ศูนย์ ตู้แอร์นะครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับเป็นรถนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับหรือ โฟร์ wheel เนาะรุ่นเครื่องยนต์คือ เอฟ พี ที Turbo นะครับเครื่องยนต์เป็นสี่สูบเทอร์โบเหมือนกันนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าที่ สองพันสามร้อย รอบต่อนาทีนะครับเกียร์นะเป็นระบบเกียร์ Mechanical นะครับ ยี่สิบ เกียร์เดินหน้า ยี่สิบ เกียร์ถอยหลังเลยนะ ยี่สิบ เกียร์ถอยหลังเนาะน้ำหนักนะครับรถอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมสำหรับราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นสองพัน บาท มาต่อกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรถแทรกเตอร์สีเขียวเข้มลักษณะมีรูปกวางเป็นสัญลักษณ์นั่นก็คือจอห์นเดียร์หกศูนย์เก้าห้า B Cab นั่นเองนะครับหรือตู้แอร์นะแบบเครื่องยนต์นะครับเป็นดีเซลสี่สูบเหมือนกันนะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับเป็นเกียร์ synchronize นะครับ สิบสอง เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลังนะครับน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย กิโลนะครับรับประกัน สาม ปีนะครับโดยบริษัทจอห์นเดียร์ประเทศไทยจำกัดนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เรามาว่ากันต่อนะครับสำหรับรุ่นสุดท้ายแล้วนะที่เข้ามาในรอบนี้ได้นะก็คือยักษ์แดง Red Giant แมสซี่ย์เฟอร์กูสันนะครับที่เป็นแบรนด์เก่าแก่อีกแบรนด์หนึ่งเลยนะสีแดงเนาะรถไถแมสซี่นะ ก็รถไถแมสซี่นะครับรหัสมันคือ MF ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ Cap นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์นะครับก็เป็น เครื่องยนต์ Agro Power นะครับแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสองแรงม้านะครับที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมนะครับรับประกันทั้งหมด สิบห้า เดือนเหมือนกันนะเหมือนอิเซกิเลยนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท หลังจากที่เรารับชมกันมาแล้วนะครับผมก็ขอสรุปคร่าวๆให้ฟังง่ายๆนะครับเป็นตัวเลขง่ายเนาะสำหรับสี่รุ่นที่ผ่านมาเนาะถามว่าทำไมถึงมีแค่สี่รุ่นนี้นะครับเนื่องจากว่า รถไถที่เราเข้ามาเป็นรถที่ติดตู้แอร์มาจาก ศูนย์บริการเลยนะครับถ้าเป็นอย่างบางยี่ห้ออย่างคูโบต้าเนี่ยเขาจะมีตัวตัวหนึ่งร้อยสามสิบแรงขึ้นไปหรือนิวฮอลแลนด์เนี่ยมีแต่หนึ่งร้อยสิบแรงม้าขึ้นไปนะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมาได้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมขอสรุปคร่าวๆดังนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นสไลด์เลยนะครับ รถไถที่มีแรงบิดสูงสุดนะครับก็มีดีอยู่ด้วยกันสองยี่ห้อนะ ก็คือ อิเซกิ T เก้าสิบเจ็ด ซี เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับหรือ แมสซี่ย์เฟอร์กูสันนะครับ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ซี นะครับหนึ่งร้อยสองแรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ นิวตันเมตรนั่นเองนะครับแต่สำหรับเจ้าตัวน้ำหนักนะครับที่ดีที่สุดเนี่ยก็มีดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าผมให้ค่าเนี่ยจะให้ค่าอยู่ที่สองตัวนี้ก็คือจอห์นเดียร์กับแมสซี่นะครับเนื่องจากว่า เจ้าตัวน้ำหนักของ อิเซกิที่เขาให้ข้อมูลมาเนี่ยเป็นรวม weight นะครับผมคิดว่า weight น่าจะเกินหนึ่งร้อยกิโลนะดังนั้นน้ำหนักที่ดีกว่าแน่นอนครับน่าจะเป็นจอห์นเดียร์กับแมสซี่ย์เฟอร์กูสันนะครับส่วนแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ แมสซี่ย์เฟอร์กูสันนะครับคือหนึ่งร้อยสองแรงม้านั่นเองนะครับสำหรับราคานะครับต่อหนึ่งแรงม้าเนี่ยดีที่สุดอยู่ที่อิเซกิเก้าสิบเจ็ดแรงม้าตู้แอร์นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับส่วน รองลงมาเนี่ยได้แก่ คลาสนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับรองลงมาอีกได้แก่จอห์นเดียร์นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาทสุดท้ายที่แพงที่สุดอยู่ที่แมสซี่ย์เฟอร์กูสันนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทต่อแรงม้านะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกได้ว่ารถยี่ห้อไหนก็มีดีมีเด่นต่างกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่เราให้เลือกมาว่าตู้แอร์นะครับใน range ประมาณต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าแรงม้าเนี่ยครับมีกี่รุ่นนะและราคาประมาณไหนเนี่ยผมก็สรุปให้ฟังคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์ติชมในข้อมูลต่างๆเนี่ยก็สามารถบอกเราได้เลยนะครับ เรายินดีนะครับ รับข้อมูลต่างๆมานะครับ เพราะเราก็หาข้อมูลมาอาจจะไม่ตรงที่สุดนะครับ รวมถึงรถแต่ละยี่ห้อก็มีข้อดีข้อเด่นมากกว่านี้เยอะนะครับ เราขอสรุปให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้แล้วนะกันนะครับ แต่ถ้าใครท่านใดนะครับ ยังไม่เคยดูคลิปที่รถไถห้าสิบแรงม้าคันไหนเด่นเหมือนกันอย่างที่ผมเคยทำนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ แต่สำหรับแพลตฟอร์มไหนนะครับ ที่ดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ ว่าให้ดูลิงก์เลยนะกันนะครับ ว่าหรือดูที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับ ว่าคลิปเราเนี่ยคลิปเต็มอยู่ที่ไหนนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย